สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาขายนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อโรบินนะครับ เอ็น บี สามห้าหนึ่ง เก่าญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่รื้อสตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับตัวนี้ เคยเอาไป test มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูโดยรวมนะครับ ถังน้ำมันนี่แท้เบิกมาใหม่นะครับ นวมเดิมนะครับ มือเร่งเดิม บางหญ้าใหม่นะครับ ใบตัดเดี๋ยวผมก็แถมใบใหม่ให้นะครับ ไม่ใช่ใบนี้ ตัวนี้มีวาล์วลดแรงอัดนะครับ แต่ญี่ปุ่นเขาอุดมาสภาพเครื่องเดิมๆไม่รื้อไม่ซ่อมนะครับ ตัวนี้นี่ใครสนใจนะครับคาบูมิคุนินะครับ ใครสนใจทักแชทสอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้ พร้อมใช้งานนะครับ ใครสนใจขอบคุณครับ